สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้นเพียมหน้าครับเป็นการเตรียมไม้เริ่มต้น นะครับผมไปตอนมาเนี่ย กิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็ตอนติด นะครับ ทีนี้ถ้าตอนกิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้ว นะครับทำบอนไซ ก็เลือกเอาตาคู่ใดคู่หนึ่ง แล้วก็ทดให้ต่ำสร้างจากตอ นะจะไหวไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เสนอแนวทางไว้แต่สำหรับผมแล้วไม่เอานะฮะเสียเวลา ไปไปสร้างมันแก้ไขมัน ผมใช้วิธีแบบนี้ครับ ไอตอที่เอามาใหญ่ๆเนี่ยผมเอามาเป็นต้นพันธุ์ นะครับพอดีเขาขุดทิ้ง ผมก็เลยตอน ตอนแล้วหลังจากนั้นทำตุ้มใหญ่นะตอนมาแล้วก็มาเนี่ยผมมาดัดลวด ดัดลวดบิดไว้ปรากฏว่าไม่ได้ผลนะครับการดัดลวดแบบนี้มันมัน มันกิ่งไม้ใหญ่แล้วแล้วก็มันเปราะ มีสิทธิ์ที่จะหักได้อย่างเงี้ย นะครับไม่ดีนะฮะ ผมจะทำอะไรท่านดูเอาก็แล้วกัน <laughs> นะเป็นโปรเจกต์ เป็นโครงการเป็นเทคนิคนะครับของบอนไซบ้านมดทีเดียวนะฮะเนี่ยคุณขออนุญาตคุณมดนะฮะ แชร์ให้กับ เอฟ ซี เออ เนี่ยคุณมดเขาแนะนำให้ผมทำแบบนี้ นะครับ เขาบอกว่านี่คือโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว ใหญ่ยังไงผมยังดูไม่ออกนะครับ นะเขาแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ไว้เลย นะขอบคุณคุณมดนะครับบางทีเราก็นึกไม่ออกจริง ต่างประเทศนะบางประเทศเขาทำนะ นะเวียดนามเขาบิดไว้งี้เลย หลังจากนั้นผ่านไปพอมันได้แล้วเขาเขาเขาค่อย ตอน จะตอนจะทาบจะเสียบรากอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำแบบนี้ นะไว้ผมใช้วิธีการจะใช้แบบนี้ครับบิดเนี้ย ขึ้นโครงเลย นะ ขึ้นโครงกับไม้ที่เตรียมสร้างนะครับคนละอย่างกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อย่างมะขามเนี่ยอย่างเนี้ย เราจัดรากไว้แล้วใช่ไหมครับอันนี้ผ่ารากนะครับ นะ แบบนี้เป็นอีกลักษณะหนึ่งเราต้องนำไปเลี้ยงให้โต ไม่นานครับลงดินแป๊บเดียว นะการเริ่มต้นสร้างบอนไซนั้นผมแนะนำให้ท่านเริ่มตั้งแต่เล็กๆอย่างนี้ กิ่งตอนก็ให้แบบนี้อย่าไปเอากิ่งใหญ่ผมลองมาแล้วนะครับ ความผิดพลาดแนะนำท่านเลย นะครับทำมาโอ้โหเสียเวลาครับ นะทำแบบนี้เอากิ่งเล็กๆแบบนี้แหละแล้วเตรียมเลย เนี่ยคุณมดแนะนำมาผมโอ้โหได้ไอเดียเลย นะครับ เห็นต่างชาติเขาทำผมก็ยังงงอยู่นะ นะครับผมบอกโอ้โหเมื่อไหร่มันจะได้ใช้ นะครับ เมื่อไหร่มันจะได้ โตสักทีสงสัย นะผมเห็นเขาทำผมบอกโหไม่ไหวตายก่อนแน่นอนผลปรากฏว่าคุณมดก็ทำนะฮะปีสองปี สามปีที่สามเขาก็สามารถที่สร้างงานได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ นี่เลยโปรเจกต์ นะฮะ คุณมดยัง เผยแพร่มานะฮะแนะนำมาผมก็นำมารีวิวเลย ขอบคุณนะครับคุณมดครับ ถ้าเราใช้ลวดขึ้นเลยเนี่ยอย่างนี้ครับเนี่ยถ้าลวดเส้นเล็กเนี่ยมันบิดต่อไปไม่ได้ ถ้าเขาเส้นแตกปั๊บเนี่ยฮะเนี่ยไม้ชะงักแล้วไม่โต นะครับไม่แนะนำครับ อ่าเราทำโครงก่อนนะฮะ ทำโครงแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ย เอาแบบมะขามแหละครับ แต่เราจะใช้กับ ไม้อีกกลุ่มหนึ่ง เนี่ยโค้งมาเลยครับ เห็นไหมไม่หัก แต่ถ้าเราใช้ลวดบิดเนี่ย นะ ไส้แตกหมดครับหมายความว่า กิ่งหักครับ อย่างนี้ดีกว่า เนี่ยครับ พอเราเข้าแล้วเข้าถี่หน่อย พอมันถี่ทีเราก็จะบิดลวดได้อีกนะครับบิดดัดโค้งงอ นะพอผ่านไปสักหน้าฝนนี้ก็ตอนได้แล้วครับ ต่อไปก็จะเลี้ยงลงดินจนโตก็จะมีไม้บิดดัดสวยนะครับ นะฮะช่องผมก็จะเสนอแบบ แบบไม้เริ่มต้นอย่างนี้นะครับเพราะสร้างเอง ไม้ใหญ่ๆก็แหมไปซื้อทีหลายตังค์นะไม้หลักหมื่น แค่ตอก็หมื่นแล้วครับ <laughs> นะ ไปเจอบอนไซ ตอละหมื่น นะถ้าไม้จบก็หลายหมื่นนะครับบอกเลย ถ้าใครสนใจนะ ก็มีอยู่ ที่สวนบอนไซบ้านมด สวนอื่นก็มีนะฮะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ไป เพราะอยากสร้างไม้มากกว่าครับตอนนี้ บอกคุณมดว่าอยากอยากอยากสร้างไม้ นะครับ ก็เลยอยู่บ้านสร้างไปแล้วก็ มีความสุขไปแล้วก็แบ่งปันนะผมอย่างน้อยผมก็มีเพื่อนที่เป็น เอฟ ซี นะครับหลายท่านนะคอมเมนต์มาโอ้โหเป็นกำลังใจ นะสร้างงานไปด้วยกันนะครับ เนี่ยเพมหน้าลีลานะฮะอีก อีกปีเดียว ไม้กลุ่มนี้เนี่ยผมลงดินแค่ปีเดียวนะครับ แต่ว่าเสียดายที่ลงแล้วไม่ได้จัดราก ตอยังขุดมาเลยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมนะครับ นะจำจำคลิปนี้ไว้นะครับเนี่ยตอส่วนบนมัน ส่วนล่างผมก็ เอ่อทำเป็น ตอครับ แต่เป็นราก ธรรมชาติไม่สวยสงสัยต้องมาเสริมรากเอา เนี่ยฮะเราสามารถที่มาบิดเห็นไหม มันจะไม่เปาะครับ เนี่ย จะให้โค้งงอแค่ไหนก็ได้ครับเนี่ย เห็นไหมมา ถ้ามันเปาะก็เปาะไป แล้วก็สร้างใหม่เยอะแยะ นี่นะฮะโค้งมานี่เลยเห็นไหมครับ โค้งมานี่ครับ นะจะจะยาวมาเนี่ยอย่างเงี้ยไม้ไม่ช้ำนะ ทำอย่างเงี้ยไม้ช้ำครับ นะนี่อีกนี่นี่นี่ โอ้โหนะครับ ตัดแต่งก่อน นะเอาใบออกก่อนนะครับลดการคายน้ำด้วย นะครับเดี๋ยวก็แตกใหม่ครับเพมหน้าไต้หวันนะสวย เนี่ยอย่างต้นนี้เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยโอ้โหสวยมากเลยใบมันหงิก เขาเรียกว่าใบมันซอฟในหน้าหนาวเนี่ย สวย ผิวเปลือกสวย ไม้อมตะนิรันดร์กาลนะครับเพมหน้าไต้หวัน เพี้ยเอาอยู่นะครับ เออผมได้แนะนำไปแล้วลองย้อนดูนะฮะเพมหน้า เพลียยี่ห้อเคลียผมตัวชื่อยาอะไรนะผมบอกไปแล้ว นะ เนี่ยเหมือนกันครับ โครงสร้างอยู่ไหนเอ่ย โหนี่โครงสร้างไปแล้วอันใหญ่ โครงสร้างเล็กไป เดี๋ยวหาโครงสร้างใหม่ครับ นี่ทำโครงสร้างใหม่นะครับ อ่า ไอเป็นลวดเก่าฮะที่ใช้งานบอนไซมาแล้ว นะครับใช้มาแล้วทีนี้มัน มันเป็นลวดเบอร์ เบอร์หกเบอร์ เบอร์สี่เบอร์ห้าครับ แล้วเราก็มาดัด ดัดลวดเก่านี้แหละ วิธีดัดก็ไม่ยากครับ ชอบสไตล์ไหนก็ดัดสไตล์นั้นแหละ ชอบสไตล์ไหนดัดสไตล์นั้นครับ อย่างนี้ นี่ครับ <laughs> ถามว่าเอ๊ะมันซ้ำกันนะ ไม่ต้องห่วงครับเราสร้างไม้จบแล้วก็ มีคนเอาไปก็ไปคนละทิศทางครับทรงแสดงว่าทรงเดียวสั <laughs> นะ ทรงของเราเลยแหละ นะ ประมาณนี้ครับ เออนะ ดัดที่หลังได้นะครับปรับทรงที่หลังได้เนี่ยครับ สงสัยยาว เอาตรงนี้เลย เอาตั้งแต่โคนเลยครับ นี่เลย ใช้กับไม้ได้ทุกชนิดนะครับท่านไปลองดูนะ มาร่วมเป็นโปรเจกต์เดียวกัน อีกสามปีเราจะมีไม้แบบนี้ออกมา เออนะ ถ้ายังไม่ตายก่อนนะ <laughs> มันมีความสุขนะวันนี้ ก็พอนะครับมันจะมี โห มันต้องโค้งมาทางนี้อีกนะครับ นี่เลยครับมาสร้างงานด้วยกันเอาให้ยาวคลิปยาวหน่อยนะครับคลิปนี้ กี่นาทีแล้ว นี่เลยผมอยากมีเพื่อนสร้างงานบอนไซครับ นะ ท่าน นะครับพันใดที่ต้องการสร้างงานนะ มาเลยสร้างงานไปด้วยกัน เนี่ย cable tie รัดเข้าไป ดีครับอยู่เลย นี่ เวลาบิดไม้ไม่ไม่หักไม่เปราะ ไม่ช้ำด้วยครับ เนี่ยผมลองแล้วผมใช้ลวดก่อน ต้องแกะออกมาครับ พอคุณมดแนะนำโอ้ผมทำเนี่ยดีเลย โอ้อันนี้ไม่สุดแน่นอน เดี๋ยวต้อง เขาเรียกว่าต้องรอให้โตครับ แล้วก็ดึงไปเรื่อย นะ ได้ยาวเลยครับไปปลูกลงดินทีนี้ เวอร์วังอลังการนะครับทีนี้ จะแข็งหน่อยครับเพราะเลยพอมาทำตอนที่มันแก่แล้ว ต้องถ้ากิ่งเล็กๆอย่างนี้ดี กิ่งอ่อนอย่างนี้ดี ให้ท่านทำกิ่งอ่อนๆนะครับ ยังเป็นสีเขียวอยู่ก็ได้ครับ นะ พอมันสีน้ำตาลแล้วมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อบิดดัดไปยากสักนิดหนึ่ง นี่ครับเราไล่ไปทีละสเต็ปเลยนี่ นี่เรียบร้อยครับ นี่เลยครับ แล้วเราก็มาดัดเอา นะ ค่อยๆดัดนะครับ ค่อยๆนวด อืม แล้วรัดให้แน่นนะครับถ้ารัดไม่แน่นเนี่ยไอ เนื้อไม้กับ ลวดจะไม่เป็นหนึ่งเดียว นะ โอเค ออกไปตรงนั้นนะครับ ดัดที่ลวดนะครับไม่ใช่ดัดที่ไม้ ไม้มันจะตามมาเองครับ นะครับ โอเคเลย รัดให้แน่นเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยตัดออกครับไม่ตัดท่านก็ใช้ มีดปลายแหลม มีดเล็กแค่ แค่เดือยก็สามารถมาใช้ในรอบต่อไปได้ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเหลืออันนี้ นะครับเดี๋ยวผมมาทำใหม่ นะครับ มาดัดได้ครับ นะถ้าเห็นว่ามันไม่ตายมันไม่แห้ง และไม่ตายท่านก็มาบิดดัดโค้งงอ อันนี้เป็นการเตรียมงานที่ง่ายที่สุดนะตั้งแต่เริ่มต้นจัดราก เริ่มต้นตั้งแต่บิดดัดโค้งงอ นะครับ ทุกอย่างเริ่มต้นดีเริ่มต้นยากนะครับมันจะง่ายตอนปลาย หลังจากนี้นะครับ นะหลังจากที่ที่เริ่มต้นแบบนี้แล้วนะฮะเรามาตอนครับ ตอนปั๊บเลยเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วนำไปจัดรากครับ พอนั่งจัดรากเสร็จแล้วก็ไปเลี้ยงให้โตครับ ปีเดียวสองปีอ่ะผมให้สองฝนนะฮะต้นขนาดนี้ แล้วก็ต้นมันก็จะใหญ่นะครับ หลังจากนั้นเรามา เอ่อมาจัดรากปลูกทำเป็นต้นใหญ่เอี้ยวเงี้ยมันจะสวยมาก และอีกประการหนึ่งถ้าเราบิดบิดไว้เงี้ยครับเราเล่นซากเราจะรู้เลยเนี่ย นะตามันอยู่ข้างไหนข้างไหนเนี่ยเวลาเราเล่นซากนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ยาวไปนิดนึง นะแต่ก็อยากให้ท่านได้จริงๆขอบคุณบอนไซบ้านมดนะคุณมดเป็นอย่างมากทีเดียวแนะนำเนี่ยนะ เขาเรียกว่าเส้นผมบางภูเขานะครับแนะนำมาเงี้ยจริงๆแล้วเราก็ตอนตอนทุกปีตอนกิ่งมาจัดรากแต่ทำไมไม่เอา จัดรากรอบแล้วสวย นะแล้วก็ได้บิดเอี้ยวด้วยนะสร้างลีลาอย่างเงี้ย นะบอนไซบ้านมดแนะนำมาลองไปทำดูนะครับแล้วก็สร้างงานโปรเจกต์นี้ไปพร้อมกัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างกำลังใจไปด้วยกันครับสวัสดีครับทุกท่านครับ